แม่จ๋าก็จะสอนเขาตั้งแต่เขาอยู่อนุบาลเลยค่ะ ให้เขาเห็นผ้าอนามัยตั้งแต่เด็กว่าแม่ใช้ยังไง มันผลิตมาเพื่ออะไรนะคะ ผู้หญิงทุกคนจำเป็นต้องมีประจำเดือนเป็นเรื่องปกติ ส่วนตัวเด็กผู้ชายเองนะคะ ก็ต้องเข้าใจว่าผู้หญิงทุกคนต้องมีประจำเดือน เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติ ช่วงที่เขามีประจำเดือนเนี่ยร่างกายเขาจะแปรปรวน เปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนเปลี่ยนนะคะ เพื่อนผู้หญิงอาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงได้บ้าง หงุดหงิดบ้าง เราเป็นผู้ชายนะคะ เราต้องให้เกียรติเขาแล้วก็ดูแลเขาค่ะ
One, two, three, come on!
Q&A ไขข้อข้องใจในการมีประจำเดือนครั้งแรก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ในคลิปนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อสาวน้อยทุกๆคนค่ะ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนที่มีลูกสาวนะคะ ที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยสาวกำลังจะมีประจำเดือนครั้งแรก สัญญาณอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าเด็กสาวคนนั้นนะคะกำลังเริ่มจะมีประจำเดือนค่ะ แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับการมีประจำเดือนครั้งแรก มันจริงหรือไม่จริง และการดูแลสุขภาพของน้อง ๆสำหรับการมีประจำเดือนครั้งแรกต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง มาฟังครบจบในคลิปนี้เลยค่ะ อะไรคือสัญญาณเตือนของการเริ่มมีประจำเดือน โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ อายุของเด็กผู้หญิงนะคะ ที่จะเริ่มมีประจำเดือนนะคะ จะอยู่ที่อายุ 12 ถึง 15 ปีค่ะ แต่ถ้าหากว่าน้องคนไหนนะคะ มีประจำเดือนก่อนอายุ 8 ปี นั่นถือว่าเป็นสาวเร็วกว่าวัย จะเกิดความผิดปกติต่ออวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของน้อง อันนี้จำเป็นต้องพบแพทย์เพื่อทำการรักษาค่ะ อาการสัญญาณเตือนนะคะว่าการมีประจำเดือนครั้งแรกเนี่ยก็คือดูได้จากสรีระร่างกายของเด็กค่ะ เด็กจะเริ่มมีสรีระร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปก่อนหนึ่งนะคะที่เห็นได้ชัดๆก็คือจะเริ่มมีหน้าอกนะคะ ที่เรียกว่าหน้าอกแตกพานหน้าอกจะเริ่มใหญ่ขึ้น น้องๆอาจจะมีอาการเจ็บคัดตึงเต้านม เริ่มที่จะใส่เสื้อเฟิร์สบาร์นะคะ เสื้อที่ปกปิดหน้าอกนะคะ แล้วก็เริ่มมีเอวที่คอดลง เนื่องจากมีสะโพกที่ผายขึ้น ก็จะเห็นว่าเด็กจะมีเอวที่เล็กลง เพราะว่าสะโพกนั้นใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็ความสูงของเด็กนะคะ เด็กสาวที่จะเริ่มมีประจำเดือนเนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะโตเร็วค่ะ ความสูงเนี่ยจะสูงเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งในช่วงอายุนี้นะคะ จะสังเกตว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยจะโตกว่าเด็กผู้ชาย สูงกว่าเด็กผู้ชายในวัยเดียวกันค่ะ จะเริ่มมีอาการมีตกขาวค่ะ หลังจากมีหน้าอกนะคะ ประมาณ 1 ปี เด็กก็จะมีประจำเดือน หลังจากมีตกขาวนะคะ อีกประมาณ 6 เดือน เด็กก็จะมีประจำเดือนค่ะ และนอกจากตกขาวแล้วนะคะ ก็จะมีสัญญาณอื่นอีกนะคะ นั่นก็คือเด็กเนี่ยจะเริ่มมีฮอร์โมนเพศสูงขึ้น ก็จะทำให้อาจจะมีสิว ผิวมัน เริ่มรู้สึกว่าผิวพรรณเนี่ยมันเปล่งปลั่งมากขึ้นนะคะ มีน้ำมีนวล บางคนเนี่ยอ้วนง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าจะรับประทานอาหารเท่าเดิมค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เมื่อเด็กๆเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เริ่มมีหน้าอก เริ่มมีตกขาว คุณแม่อาจจะเริ่มสอนเกี่ยวกับการดูแลสุขอนามัยตัวเอง เกี่ยวกับการมีประจำเดือน แล้วก็ให้น้องนะคะ พกผ้าอนามัยติดตัวไว้ค่ะ น้องจะได้ไม่ตื่นเต้นตกใจนะคะเมื่อเป็นประจำเดือนครั้งแรกจะได้เตรียมตัวถูกค่ะจะได้ไม่อายเพื่อนๆถ้าหากว่าไปมีประจำเดือนที่โรงเรียนค่ะจริงหรือเปล่านะคะที่ว่าถ้าน้ำหนักตัว 40 กิโลกรัมก็จะมีประจำเดือนการมีประจำเดือนนะคะโดยเฉลี่ยก็คืออยู่ตามช่วงอายุก็คือ 12-15 ตามที่กล่าวไปนะคะแล้วก็ยังมีองค์ประกอบอื่นอีกนะคะก็คือกรรมพันธุ์ของเด็กด้วยถ้าบ้านไหนนะคะคุณแม่นะคะคุณน้าคุณอาที่เป็นผู้หญิงนะคะมีประจำเดือนเร็วตัวเด็กเองก็อาจจะมีประจำเดือนเร็วได้ค่ะน้ำหนักตัวไม่ได้เป็นเกณฑ์วัดนะคะว่าเมื่อน้ำหนักถึง 40 กิโลกรัมแล้วก็จะเริ่มมีประจำเดือนค่ะบางคนเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักตัวน้อยนะคะเป็นคนผอมก็สามารถมีประจำเดือนได้ค่ะเมื่อเข้าสู่วัยของการมีประจำเดือนหรือบางคนเนี่ยนะคะน้ำหนักตัวอาจจะมากนะคะเกิน 40 ไปเยอะเลยนะคะแต่ก็เพิ่งเริ่มมีประจำเดือนก็เป็นไปได้ค่ะจริงหรือเปล่านะคะเด็กผู้หญิงที่เป็นนักกีฬาเล่นกีฬามากๆจะทำให้ประจำเดือนมาช้าอันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกันนะคะถึงแม้ว่าน้องผู้หญิงนะคะจะเป็นนักกีฬาเล่นกีฬาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้มีประจำเดือนมายากค่ะแต่หลายๆคนอาจจะสังเกตนะคะว่าเด็กที่มีประจำเดือนช้าเนี่ยมักจะตัวสูงกว่าเด็กที่มีประจำเดือนเร็วเด็กที่มีประจำเดือนเร็วมักจะตัวเตี้ยกว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดไปว่าการเล่นกีฬาทำให้เด็กตัวสูงขึ้นก็เลยทำให้มีประจำเดือนยากขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวกันค่ะเพียงแต่ว่าหลังจากมีประจำเดือนแล้วนะคะความสูงของเด็กผู้หญิงก็จะเริ่มชะลอลงค่ะและหลังจากมีประจำเดือนไปแล้วประมาณ3ปีเด็กก็จะหยุดสูงค่ะเพราะฉะนั้นจึงสังเกตได้ว่าเด็กที่มีประจำเดือนเร็วเนี่ยก็จะตัวเตี้ยกว่าเด็กผู้หญิงที่มีประจำเดือนช้าค่ะหลังจากมีประจำเดือนครั้งแรกแล้วเนี่ยประจำเดือนครั้งถัดไปจะมาอีกทีเมื่อไหร่นะคะโดยปกติแล้วเนี่ยประจำเดือนก็ควรจะมาทุกเดือนค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะเพียงแต่ว่าในเด็กวัยรุ่นนะคะน้องๆนะคะที่เพิ่งเริ่มมีประจำเดือนนะคะโดยเฉพาะใน3ปีแรกนะคะของการมีประจำเดือนนะคะหรือเด็กวัยรุ่นนะคะหรือน้องๆนะคะที่อายุต่ำกว่า18ปีเนี่ยการมีประจำเดือนใหม่ๆ3ปีแรกนะคะอาจจะพบว่าประจำเดือนเนี่ยมาไม่สม่ำเสมอได้ค่ะเป็นเรื่องปกติบางคนเนี่ยประจำเดือนมาครั้งแรกอาจจะหายไปเลย3เดือน5เดือน6เดือนนะคะแล้วถึงจะมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะยังถือว่าเป็นเรื่องปกติสามารถยอมรับได้ค่ะยังไม่ต้องทำอะไรนะคะทำไมบางคนเวลามีประจำเดือนเนี่ยมีอาการปวดท้องแต่ทำไมบางคนถึงไม่มี อาการต่างๆนะคะเช่นอาการปวดท้องเจ็บเต้านมคลื่นไส้อาเจียนหงุดหงิดนะคะกินจุกกินจิกนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงฮอร์โมนเหวี่ยงนะคะและอาการปวดท้องเนี่ยนะคะเรียกว่าอาการ PMS ค่ะซึ่งเป็นอาการก่อนและขณะมีประจำเดือนนะคะ ซึ่งอาการต่างเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากฮอร์โมนเพศมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่เรามีประจำเดือนค่ะ จึงทำให้บางคนมีอาการต่างๆเหล่านี้เป็นมากเป็นน้อยแตกต่างกัน และบางคนก็ไม่ได้มีอาการอะไรเลยก็เป็นได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายแล้วก็ฮอร์โมนของแต่ละคนด้วยค่ะ แต่การที่จะช่วยลดอาการ PMS ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็คือการดูแลสุขภาพค่ะ การพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารดีนะคะ มีประโยชน์ค่ะ ในระหว่างที่มีประจำเดือนหรือก่อนมีประจำเดือนเนี่ยจะมีอาการท้องผูกหรือว่าท้องเสียหรือไม่ ช่วงก่อนมีประจำเดือนนะคะ หรือว่าระหว่างมีประจำเดือนเนี่ยจะมีฮอร์โมนนะคะ ไปส่งผลกระทบต่อลำไส้ของเราได้ค่ะ จึงอาจจะทำให้บางคนเนี่ยมีอาการท้องผูก หรือบางคนเนี่ยมีอาการท้องเสียได้ วิธีดูแลแก้ไขนะคะ ก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ รับประทานอาหารที่มีกากใย ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ จะพูดคุยเกี่ยวกับการมีประจำเดือนกับคนในครอบครัวอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตัวเด็กเองนะคะ การมีประจำเดือนครั้งแรกตกใจจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่างไร หรือตัวผู้ปกครองเองนะคะ การจะคุยกับบุตรหลานในบ้านที่เป็นผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับการมีประจำเดือนนะคะ เรื่องการมีประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของผู้หญิง ในการเจริญเติบโตของร่างกายที่จะก้าวจากเด็กนะคะ ไปเป็นผู้ใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิง เพราะฉะนั้นสามารถเปิดอกคุยกันได้ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา เวลาผู้ปกครองคุยกับเด็กก็คุยให้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตที่สามารถเกิดขึ้นได้ ให้เราเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และที่สำคัญก็คือเมื่อร่างกายเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง จากเด็กไปเป็นวัยสาว มีการตกไข่ มีประจำเดือน นั่นแสดงว่าหนูสามารถตั้งครรภ์ได้ หากว่าหนูมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ได้ป้องกัน ไม่ได้คุมกำเนิด เรื่องนี้นะคะก็จะเชื่อมโยงไปสู่การคุมกำเนิดภายในเด็กด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองนะคะ ต้องเริ่มคุยกับเด็กในเรื่องนี้ เริ่มคุยตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก เริ่มคุยได้เลยค่ะ ให้เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เมื่อร่างกายเราโตขึ้น เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะ แม่จ๋ามีทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายค่ะ แม่จ๋าก็จะสอนเขาทั้งคู่เลยนะคะว่าการมีประจำเดือนของผู้หญิงเป็นเรื่องปกติค่ะ เราไม่ได้ป่วยค่ะ แต่เป็นอาการปกติของสุขภาพดีค่ะ การมีประจำเดือนแสดงว่าเราเป็นคนสุขภาพดีนะคะ เราต้องมีประจำเดือนทุกเดือน แล้วก็ต้องใส่ผ้าอนามัยแบบนี้ ใช้ผ้าอนามัยแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปซื้อผ้าอนามัยได้ที่ร้านสะดวกซื้อหรือซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ การซื้อผ้าอนามัยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายค่ะ ส่วนตัวเด็กผู้ชายเองนะคะ ก็ต้องเข้าใจว่าผู้หญิงทุกคนต้องมีประจำเดือน เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติ ช่วงที่เขามีประจำเดือนเนี่ยร่างกายเขาจะแปรปรวน เปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนเปลี่ยนนะคะ เพื่อนผู้หญิงอาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงได้บ้าง หงุดหงิดบ้าง เราเป็นผู้ชายนะคะ เราต้องให้เกียรติเขาแล้วก็ดูแลเขาค่ะ